สบายดีพี่น้องมากินปิ้งไก่พี่น้องแซ่บๆแล้วก็อบไก่ อย่ามากอกพี่น้องมา
สีมือบ่าวอ้ายเหมือนเดิม
แซ่บ
สบายดีป่าลุง
ๆมา ออโต้กินอะไรอย่ากวนเด้อออโต้เด้อ
ไข่
ออโต้กินอะไรพี่น้องเลย สบายดีพี่น้อง
ดูลายนะ
ตอนเย็นเลยโต๊ะ
อ่าบ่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 
โต๊ะกินแล้วบ่เลย
อะ อันนี้อันนี้ของว่าอันนี้เอา อันนี้อันนี้อันนี้เอา สงสัยอยากนอนนะ อันนี้บอกบอก
อยากนอนแล้วก็เว้นกับไปหลอก
เอา เอา
ปิ้งแซ่บกว่าเนาะ
กินแซ่บกว่า
อืม อืม กินบ่วงอะไรบ้างไงว่า เอา เอา กินไหม
มีเอฟ ซี คอมเมนต์มาพี่น้อง เคยว่าอย่างไรคือ
อืม เมื่อกี้มีลมโอโออาอาอยู่กินเมื่อลม
อืม
เนาะ
แล้ว
กินเย็นนะเมื่อกี้นี่ นั่งกินกับเพื่อนแนมกินกันปั่นกินน้ำแนว
ลองท้องแล้วเนาะ
มันหลายหยกเติม <laughs> ไก่ตัวใหญ่
พอชื่อแล้วเนาะ
เราซื้อเยอะตัวว่าไงเนาะ
ค่ะ
ปิ้งกับพ่อกินแต่ปิ้งเนาะดีๆอ่า
ปิ้งของข้าวปิ้งของข้าว
ข้าวดาวผมยังกินอบในกินอะไรเห็ดในกิน
อบกับปิ้ง
อืมแล้วก็ปิ้งนะ ปิ้ง
โอเคแบบปิ้ง อบของสุปานได้
ปิ้งกระเจ้า
มันอย่างเงี้ยทำเอาดนๆจนเปื่อย
เอากินเอา กิน ประมาณสองสามหมื่นเขาหมื่นสิวันเลย อีกไปนั่นแหละทำแล้วซะ ไปเวียกน้อง มันแล้วแล้วเนาะน้อง กับเครื่องลึกเครื่องอันนั้นเครื่องโมโต้เครื่องตัวน้อยนะ อันนั้นก็ว่ากันนั่นแหละ มันจัดกันมา วันของเรียน
ไปเมื่อวันศุกร์ คนแรกเอา บอกก็จะหักเข้า สิบเอ็ดโมงไปหับแล้วมัน
อืม
บอกตอนแรกมันบ่ได้มีหยังเลยมีแต่กิจกรรมซื่อ
อืม
ให้กับ ให้เบิ่งบ้านบ่ อืม
เบิ่งฟังเบิ่ง
เมื่อแล้ว
จักเบิ่งก่อนมาแต่เขามาเมืองเขาที่เขาไปลิ้นนะ
อืม
บริการลิ้นของเขาเลยสายก็ดีครับคนน้องเคย ก่อนทำไปเมืองนะ คนไปเมืองครับไปไปพุ่น ที่ไปลิ้นน้ำเจ้า
คือผักสลัดมันยำเนาะ เขาอ้ายเอื้อยเพิ่นก็เมื่อเวียงพี่น้องเมื่อดองอันนั้นน้องสาว แม่เขามานี่แน่บ่ แล้วก็ไปเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง ภารกิจแม่บอกให้ไปไปเฮ็ดให้แม่บ่ เดี๋ยวรอติดตามมึงพี่น้อง บัดมือลงสวรรค์ไปแล้ว
เบิ่งฟอร์ม
คุณพ่อ
ไปกินก่อน ที่ไปลง
อืม รู้กัน
คนเนื้ออบ
ว่า เห็นหลายหน่อยเลย หมดแล้ววะ
อืม
ไข่เลย
เออ
หมดแล้ว
เหลือเหลืออีกหน่วยหนึง
เดี๋ยว
เหลือหน่วยหนึง
หน่วยไข่มันหลายแล้ว หลายกว่าว่าอีก ครับมันมีไข่เป็นหน่วยอีกอยู่ในห้วยไข่นะ เป็นเป็นกาบไปแล้ว
บ่
นี่แม่
ตักรถลูกเจ้า
อ๋อไม่บอก
ใครเนาะ
ทาง ทางหาเห็ดกินบ่
เลยไปตัดผมเลยผมจะผักจิตนี่ตัดผม ผมยาวอ่ะ
มืออื่นนะแม่
ผักเงื่อนไปเลยลูก
ผัก
มืออื่นมือจักบ่
พาเขาไปหาหญ้าเพื่อน
นี่ว่าพูด
เลือกขายมันเหรอความกระโปงอิ่มแล้ว
เนื้อซีนเขาแบ่งแบ่งเส้นแม่ละหมื่นเศร้าพุ่นละ กินรอด
อ่าเนี่ยเลย
โตโตเขากินข้าวแล้วโตเอ้ย
อ่า
โอ้
อันนี้เบอร์ชิ้นอันนึงอันสอดปากเอา นอนนะ เอา ปล่อยก็หอยพี่น้อง
มันบอก
บอกอ้ายกับข้าภารกิจ <laughs> มือกับพาพาภารกิจอีกแล้วมือเนาะ
อ่าเข้าเมื่อเราบ่มีอะไรโอ้ยไปหาที่
เอา
มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาบ่อ้ายว่า บ่อ้ายทำกับข้าวเก่ง
อืม
จ้างเด้อพี่น้องเพจกรุ๊ป <laughs> เออ
เนาะ
ถ้าเอฟ
เอา
ซี มาเล่นน่ะสิโทรหาบ่อ้ายมาเฮ็ดสู่กินพี่น้องเอ้ยค่ะ เอฟ ซี เพิ่นมาเยี่ยมมาหยัง
เก่งอยู่นะ
อ้ายมาปิ้งเป็ดให้เลือดแป้งให้กินแหน่
จักสิแซ่บบ่แซ่บแล้ว
เพราะว่าอยู่ค่ายน่ะเพิ่นก็เป็นแผนกที่ว่าเพิ่นนั่นแต่งกินน่ะนะแต่งกินกับข้าวกับหยังอยู่ค่ายพี่น้อง
แต่กิน
กินข้าวดึงน้ำเนาะ
อาหารพื้นบ้านเพิ่นมัก อบปิ้งกับแม่นเพิ่นพี่น้อง ได้สองเมนูเอาเฮ็ดว่า
มักแต่งกินแน่ก็เลยใจมักแน่ก็เลยเฮ็ด
อืม
คณะมาเฮ็ดแล้วอย่าติ <coughs> หมู่อยู่ค่ายเอา ใส่เขาหลายเทื่ออยู่
บ่
เออพอเขาเฮ็ดแล้วเรามาตีเฮา
เออ
แต่หน้าที่เราเฮ็ดรถดอก <laughs> แต่เห็นนั่งน่ากินบ่ <laughs> อยากให้เนาะเฮ็ดแล้วมันบ่เฮ็ดอยู่มันยังมาตีเอาอยู่ แต่มีน้ำคนในนอกตีกับคนอื่นเขาไปตีดอก
มาเติมเวลากินข้าวเนี่ยไอ้ ตามเวลามันบ่ อยู่ค่าย
ครับชอบอ่ะ
ก็
เช้าเพลเที่ยงแลงบ่
อืมกำหนดบ่ได้คันเฮามีของกินเนาะเฮาก็เอาเมื่อเฮาเฮ็ดกินเฮาอีก
อืม
แต่เฮามีคน
แต่งจากเวลานะความหมายแต่งอยู่ค่าย
เออเฉพาะกินข้าวนะ
อืม
สาม
สามเนาะ
ตอนเช้าก็บ่อิ่มดอก กินพออยู่ท้องมันเถอะ กินท้องท้อง คันเฮาเราอิ่มอิ่มได้เฮาเฮาเป็นคนเฮ็ด
อืม
เพราะไอ้น้องมันบ่ได้อิ่มปานใด
อืม
พันหกคน ขนาดเป็นข้าวก็ได้อยู่คนละปั้น กัน
คนมันหลายเนาะ
เดี๋ยว ข้าวข้าวนอกตอนเช้า กินแห้งกับคนละเส้น
หมดดู หมดแบงค์หมดปะ
ต่อมาเป็น
เอาผมบอก ตากลองเบิ่งว่ามันได้บ่ คนบางคน
หลายคนกินยังกับแซ่บเนาะไอ้เนาะ
อืมแซ่บ จำเจ้าทางแซ่บ มีหลายคน
แต่มากอกเนาะเขาห่อนบ่ายเลยอะ
เออแห้งคักแล้วก็มีมาก็
ไอเห็น ค่ายชุมเจ้าบอกค่ายนั่นแหละไปหาในยามฝนไปหาสิบอันยังวันแฮเออปีนี้ข่อยพาจะไปหาไอ้ไอ้หูปัญหาเลย
อยู่แถวที่นั่นน่ะ
เออแถวชโนเนี่ย คันเจ้าบอกอันนั้น ไปทำมันอื่นก่อน
บ่แล้วยังไม่ได้ไปหรอก
ยามฝนปีนี้ไอ้หูปัญหาวันนี้สัมภามือพามือเนาะ
ตอนนี้นะ
อืม
อ๋อเหรอคนเก่าน้องเขาแล้ว
บอ จะเห็นบอกหวยตลาดนะ น้ำมันไหลฮะเขาหวานแหหวานแหไอ้เห็นซุ้มมันนั่นแหละ
อืม
มันไม่ออกไปหาเหรอ
ตอนนี้น้อยเนาะ
อืมประเด็น ปลาไปปลาเซปลาน้องอะไรมันกระบื้นนะ
มันดื่มเอามาจะนอน
เนี่ยม่วนอะไรสังเกตบ้าง คือเบาอ้ายมักฮาไปลองเตะกับมักฮาเขาก็หาอยู่หากิน มึงพิดแพ้นเนี่ย ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็ปลากระหลอกป่าหาเบิ่ง หอยเดือนะ
กลางคืนนี้
บ่ผมเป็นช่วงเช้าแล้ว
แบบคราวเดียวโทรมาเข้าเมื่อกับ
อืม กันได้ยังกระเจ้าแบบปลาปลาขอนปลายัง
มื่นมากกว่ามื่น
เบิ่งก่อน ยังได้รับเครื่องอื่นแล้วเราไปตัดไปแล้ว แต่มาตัดเงินแล้วก็
ปลาขอนปลายังเนี่ยพากันหา พี่กายไปหาเฮ็ดเนาะ <laughs> หอดซอดปุ๊บ พี่ซื่นบ่พี่ซื่น
อืม
อยากหาเมียเพิ่นใกล้ๆพี่น้องอะบัดยามหาอยู่หากินไปนำกันมันจะบ่ยาก ชาวถล่มบ่วะ <laughs> ไปไทยเลยเอิ้นหากันกันนะ
ฮักเดียวใจเดียวจ้า
ไปก่อนแล้วไปก่อนเด้อก่อนแล้ว
ลาละพี่น้องแล้วคลิปนี้ ลาละบอส
บอลลา โต๊ะลา เร็ว
พอโต้จ่อเลยพี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย